ต่อไปไม่ต้องให้ผู้ชายมาแตกใส่หน้าแล้วนะคะ นี่ไม่มาร์กหน้าใช้ยังไง ฮะ มาร์กหน้าใช้ยังไง กูตอบยังไงคะเนี้ย มาร์กหน้าก็คือมาร์กหน้า แล้วมาร์กหน้าใช้ยังไงก็คือมาร์กหน้า เดี๋ยวก่อน <laughs> อ่ะ มาร์กหน้าให้ดู อ่ะมามาร์กหน้าให้ดู นะ อ่ะ แกะกล่องนะลูกนะ เริ่มต้นที่แกะกล่องก่อน นี่มาร์กหน้าเป็นแบบนี้นะคะ มาร์กหน้าเป็นแบบนี้นะ มันจะมีตรงฉีกตรงนี้หนูฉีกตรงนี้นะลูกนะหนูฉีกตรงนี้นะลูกนะ อย่าสารแนไปฉีกตรงนี้นะลูกนะ มันมีที่ให้ฉีกดีๆนะคะ ลูกนะ อย่าสารแนไปฉีกข้างบนนะคะ อ่ะมาร์กหน้าให้ดู อ่ะมาร์กหน้าให้ดูฉีกออก ฉีกฉีกออกปึ๊บปึ๊บอ่ะ อันนี้ทิ้งนะลูกนะ อันนี้ไม่ใช่กระดาษมาร์กนะลูก อันนี้ทิ้งนะคะ ทิ้งอันนี้นะคะ อย่าเอาอันนั้นมามาร์กหน้านะคะ ส่วนมาร์กหน้าจะอยู่ข้างในถุงนะลูกนะ ดึงมาร์กหน้าออกมา ดึงมาร์กหน้าออกมา นี่ นี่มาร์กหน้า นี่มาร์กหน้าดึงมันออกมาเสร็จ ทาบมันเข้าไปบนหน้า ทาบมันเข้าไป ทาบมันเข้าไปบนหน้าปึ๊บ นี่ คอคือ แล้วดูน้ำมาร์ก นี่ นี่ ดูน้ำมาร์กนี่ น้ำมาร์ก เหมือนอะไร เหมือนอะไร ต่อไปไม่ต้องให้ผู้ชายมาชักว่าวแตกใส่หน้าแล้วนะคะ นี่ไม่ต้องแตกใส่หน้าแล้วนะคะ นี่น้ำมาร์กเห็นไหมเนี่ย ข้นมากนะคะ นอนทีนี้ปิดไฟนอน นอน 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 นอนเลยนอน นอน